ห้า สาเหตุที่ตัวแทนล้มเหลวในธุรกิจประกันชีวิต ถ้าวันนี้นะครับมีใครคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิตได้ ในอีกมุมหนึ่งคนที่ล้มเหลวก็ย่อมมีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันครับ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึง ห้า สาเหตุแห่งความล้มเหลวเนี่ยผมจะบอกว่าการที่ใครบางคนล้มเหลวในธุรกิจประกันชีวิต ผมไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนไม่มีความสามารถ พวกเขาเป็นคนห่วยแตกไม่ใช่นะครับ เขาเนี่ยอาจจะล้มเหลวในธุรกิจประกันชีวิต มันก็เป็นอีกเกมนึงในชีวิต วันนี้คุณอาจจะแพ้ในเกมโป๊กเกอร์ คุณก็อาจจะไปชนะในเกมบิงโก หรือว่าเกมอื่นๆในชีวิต หรือมันอาจจะเป็นแค่จริตของงาน หรือตัวของคุณเนี่ยมันไม่ match กันเท่านั้นเอง ก็ทำให้ตัวแทนเนี่ยล้มเหลวในงานอาชีพ ดังนั้นไม่ต้องดราม่ากันครับคำว่าล้มเหลวในที่นี้ผมไม่ได้ไปดูถูกใครนั่นเอง และ ห้า สาเหตุแห่งความล้มเหลวเนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆ เกิดจากการบริหารงานด้านประกันชีวิตนะครับ ผมรีคูดตัวแทนมีทั้งคนที่สำเร็จแล้วก็มีคนที่ล้มเหลวในอาชีพ ผมก็จะมาพูดให้ฟังว่าเหตุใดกันหนอคนเหล่านั้นถึงล้มเหลวครับ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะล้มเหลวในธุรกิจประกันชีวิต แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไร้ความสามารถถูกไหมครับ เขาก็อาจจะประสบความสำเร็จในอีกหลายๆธุรกิจนั่นเองครับ แต่ที่สำคัญครับ มิตรภาพก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม หลายคนเคยเป็นตัวแทน แต่หลังจากไม่ได้เป็นตัวแทนกันแล้ว ก็ยังสามารถที่จะเป็นเพื่อนมีไมตรีจิต มีมิตรภาพที่ดีต่อกันครับ เอาละครับ เมื่อเข้าใจเรื่องของความสำเร็จความล้มเหลวกันแล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูสาเหตุแห่งความล้มเหลวข้อที่หนึ่งครับ ไม่ทำให้สุดครับ มีคำกล่าวที่ว่าน้ำมันเนี่ยที่มันยังไม่เดือด มันทอดอะไรก็ไม่สุก ก็เหมือนกันครับ ความพยายามที่ไม่สุดก็ทำอะไรไม่สำเร็จครับ หลายๆคนเนี่ยทำธุรกิจประกันชีวิตแบบกลัวๆกล้าๆ คล้ายๆกับถ้าวันนี้เราจะว่ายน้ำเนี่ยเราเราแค่เอาขาไปแหย่ๆที่ขอบสระเอาขาไปแหย่ๆจุ่มๆลงน้ำแต่เราไม่ได้กระโดดลงไปทั้งตัวนั่นแหละครับ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าใน mindset เนี่ยอาจจะยังมีติดในบางเรื่องเช่นหลายคนนะครับรู้สึกว่าการขายประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นการไปหาประโยชน์จากลูกค้า รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ประโยชน์เราไปเอาเงินจากเขาทำให้เวลาที่ไปนำเสนอเนี่ยนะครับมันก็เลยติดขัดไปหมดละมันมีความรู้สึกที่เรียกว่ากระอักกระอ่วนกระอักกระอ่วน เวลาจะเสนอปุ๊บอุ๊ยถ้าเขาซื้อเราได้คอม ประมาณนั้นครับดังนั้นเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของ mindset วิธีแก้ที่ผมมักจะให้กับตัวแทนที่มีความรู้สึกเหล่านี้ผมก็บอกว่าคุณก็จะต้องมองให้เห็นว่าตัวประกันชีวิตเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง มันช่วยลูกค้าได้อย่างไรบ้าง คุณลองคิดดูดีๆนะ วันนี้คุณไม่ไปหาเขา แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนสนิทญาติของคุณเนี่ยเกิดเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุหรือต้องเสียชีวิตไปก่อนเนี่ย ถามว่าเราสามารถเอาเงินก้อนโตไปให้เขาได้ไหมด้วยเงินของเราเราไม่สามารถ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปบอกเล่าเรื่องของประกันชีวิต คุณไปให้เขา คุณไปช่วยเขา หากเกิดอะไรขึ้นมา นั่นแหละเป็นการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมมากกว่าที่จะไปงานศพเขาแล้วใส่ซอง หนึ่งพัน สองพัน ถูกต้องไหมครับสาเหตุแห่งความล้มเหลวข้อที่สองคือขาดระบบในการทำงานโอ้ข้อนี้สำคัญมากเป็นหัวใจสำคัญจริงๆครับคุณจะพบว่าองค์กรที่เป็นมืออาชีพ คุณไปสำรวจดูได้เลยครับทุกๆแห่งครับจะมีระบบหมดเลยถามว่าคนที่เป็นนักบินก่อนจะเอาเครื่องบินขึ้นเนี่ยมีระบบไหมครับเขาทำการบ้านเนี่ยตั้งแต่ก่อนบินละมีการเตรียมแผนล่วงหน้าทางการบินนะครับพอถึงขึ้นเครื่องจริงๆก็จะมีเขาเรียกว่าระบบปฏิบัติการของเขาไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินหรือว่านักบินที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยจะมีการประสานงานกันทำงานกันอย่างเป็นระบบ หรือว่าในบริษัทใหญ่ๆนะครับก็จะมีระบบนะครับทุกแผนกการทำงานก็จะมีระบบของมันดังนั้นเนี่ยตัวแทนที่ทำงานโดยขาดระบบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาทำงานแล้วเนี่ยเขาจะทำงานขั้นตอนไหนยกตัวอย่างครับในสมัยก่อนเนี่ยผมเทรนตัวแทนนะครับผมก็จะมีระบบงานให้เขา basic เลยนะครับสำหรับตัวแทนใหม่ๆก็คือเจ็ดขั้นตอนการขายเนี่ยเป็น basic เลยเป็นระบบที่สำคัญตัวแทนต้องเข้าใจเจ็ดขั้นตอนการขายเรื่องต่อมาเข้าใจเรื่องของทฤษฎีการขายเข้าใจเรื่องทฤษฎีการโน้มน้าวใจผมให้ความสำคัญอยู่สามเรื่องด้วยกันในการสร้างระบบหนึ่งทฤษฎีการขายสอง เจ็ดขั้นตอนการขายและสามสำคัญมากๆการเก็บข้อมูลครับ อ่ามาดูกันทีละอย่างนะครับในเรื่องเจ็ดขั้นตอนการขายก็จะทำให้ตัวแทนเนี่ยสามารถเรียงลำดับขั้นตอนได้ตั้งแต่ ขั้นตอนที่หนึ่งการแสวงหาผู้มุ่งหวังขั้นตอนที่สองการเปิดใจผู้มุ่งหวังขั้นตอนที่สามการหาความจำเป็นผู้มุ่งหวังขั้นตอนที่สี่การขายไอเดียประกันชีวิตขั้นตอนที่ห้าการตอบข้อโต้แย้งขั้นตอนที่หกการปิดการขายขั้นตอนที่เจ็ดการขายเพิ่มและการขอต่อลูกค้าอันนี้ก็คือเจ็ดขั้นตอนเบื้องต้นต่อมาครับก็เป็นเรื่องของทฤษฎีการขายทฤษฎีโน้มน้าวใจซึ่งก็จำเป็นจะต้องเรียนและอันที่สามครับการใช้ระบบการเก็บข้อมูลเราจำเป็นต้องรู้จริงๆครับว่าเราเนี่ยโทรทำนัดกี่นัดหนอถึงได้นัดพบหนึ่งครั้งแล้วพบกี่ครั้งหนอถึงจะปิดการขายได้หนึ่งครั้งเพื่อที่ว่าจะได้มาสรุปครับการทำงานในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนหรือในแต่ละปีว่าเรามีการเจริญเติบโตแค่ไหนนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยครับผมกับทีมงานนะครับก็ได้แก้ปัญหาในข้อสามเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเรามีแอปพลิเคชันนะครับชื่อกุนซือประกันเราจะมีระบบการเก็บข้อมูลตั้งแต่คนคนนี้เป็นผู้มุ่งหวังจนกระทั่งเขาเป็นลูกค้านะครับเราจะมีระบบการแจ้งเตือนหมดเลยนะครับว่าถึงเวลาชำระกรมธรรม์แล้วและลูกค้าคนไหนเนี่ยที่ยังเป็นผู้มุ่งหวังอยู่เนี่ยก็จะมีการ์ดที่บันทึกเลยนะครับว่าข้อมูลของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นเขามีความสนใจอะไรเขามี ภาระความรับผิดชอบอะไรบ้าง อะไรคือกลิ่นไก่ย่างของเขา อะไรคือจุดสำคัญที่เราจะใช้นำเสนอขายแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือระบบการเก็บข้อมูล เพราะว่าถ้าเกิดเรามีระบบนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งระบบจะเป็นตัววัดผลสามารถประเมินประสิทธิภาพในการทำงานได้ สอง เมื่อเรารู้ระบบครับ เราสามารถทำซ้ำได้แล้วเกิดผลลัพธ์ อันนี้สำคัญมาก ถ้ารู้ระบบเราจะรู้ที่มาที่ไปว่าทำไมเนี่ยการขายเคสนี้ประสบความสำเร็จเป็นเพราะอะไร เมื่อเราเข้าใจสาเหตุเราจะทำซ้ำได้ และสามารถทำให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิม ข้อที่สาม ถ้าเรามีระบบเราจะสามารถส่งต่อได้ครับ เราสามารถนำไปสอนคนสร้างทีมงานได้นั่นเองครับ เราสามารถสอนคนให้ทำแบบเดียวกันได้ ข้อที่สี่ครับ ถ้าเกิดมีระบบจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า leverage power หรือว่าคานผ่อนแรง คุณอย่าลืมนะครับว่าในการทำธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเราคงไม่ได้เป็น ตัวแทนขายตลอดไปใช่ไหมมันจะมีวันหนึ่งที่มันมี progress หรือความก้าวหน้าในงานอาชีพ คุณอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าทีมเป็นผอ.จนระดับสูงสุด คุณอาจจะเป็นใครคนหนึ่งก็ได้ที่เป็น ซี อี โอ คนสำคัญของบริษัทประกันชีวิตแห่งใดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แต่มันก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆในวันนี้แหละครับ การที่คุณสนใจในการเก็บข้อมูลนั่นเองครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการที่ตัวแทนเนี่ยทำงานอย่างไม่มีระบบก็จะทำให้การทำงานเนี่ยสเปะสปะจับทิศทางไม่ได้ ตรวจสอบไม่ได้ ไม่รู้สถิติการทำงานที่แท้จริงของตัวเอง ไม่รู้ว่าจะประเมินผลอย่างไร และในเวลาต่อมาส่งผลให้เขาไม่สามารถอยู่ในอาชีพได้นั่นเองครับ ข้อสาม มีทัศนคติของการกล่าวโทษ คุณเคยเห็นไหมครับ ตัวแทนบางคนนะครับ อะไรอะไรก็กล่าวโทษ วันนี้ขายไม่ได้ก็บอกโอ้ย สถานการณ์ไม่เป็นใจ ลูกค้าไม่ดี ลูกค้าไม่ให้เกียรติ ก็คือพูดง่ายๆเขา complain นะเขาบ่นเขาด่าเขาวิจารณ์เขา criticize กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาอาจจะบ่นว่าสินค้าไม่ตอบโจทย์ลูกค้า แหมทำไมบริษัทไม่มีสินค้าดีๆที่แบบมันตรงใจลูกค้าเลยนะ ว่าทำไมสินค้าเราผลตอบแทนน้อยกว่าบริษัทอื่น หรืออาจจะบ่นว่าแหมทีมงานไม่ดีเลย หัวหน้าไม่ดี ดูแลไม่ดี โอ้โห ดูหัวหน้าของทีมอื่นสิ เขาดูแลตัวแทนดีมากเลย ดูแลลูกน้องดี โอ้โห ช่วยลูกน้องดีจังเลย ทำไมหัวหน้าเราไม่เป็นแบบนั้น หรืออาจจะบอกว่า โอ้โห ระบบบริษัทแย่จังเลย ไม่ support ตัวแทนเลย หรืออะไรก็แล้วแต่ blah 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 นะ หรืออาจจะบ่นว่า โอ้โห ลูกค้างี่เง่า ไม่ฟัง เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง คุณจะเห็นไหมครับว่าสาเหตุทั้งหมดนั่นน่ะ เกิดจากการที่ตัวแทนน่ะกล่าวโทษบ่น แล้วที่สำคัญครับ เขาก็จะโทษสภาวะแวดล้อมภายนอกมากกว่าที่จะโทษตัวเองครับ มีคำกล่าวที่ว่าการยอมรับความผิดพลาดของตนเอง คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเองครับ ดังนั้นวันนี้ตัวแทนที่จะประสบความสำเร็จ คุณจะสังเกตได้ครับเขาก็จะไม่บ่นไม่กล่าวโทษไม่วิจารณ์ครับเขาทำงานอย่างเงียบๆตั้งใจทำครับแล้วให้ความสำเร็จนั่นแหละครับส่งเสียงดังแทนเขาสาเหตุแห่งความล้มเหลวข้อที่สี่ไม่กล้าคิดใหญ่ฝันใหญ่ตัวแทนหลายคนครับดูถูกตัวเองครับแหมเบี้ยหลักพันก็ดีแล้วเกิดจากอะไรครับเกิดจากข้างในลึกๆกลัวขายไม่ได้โอ้เก็บเบี้ยหลักแสนหลักล้านคงเป็นไปไม่ได้สำหรับฉันผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณฝันเล็กไปมันก็จะไม่ motivate ตัวคุณครับแล้วถ้าคุณฝันใหญ่เกินไปมันก็จะกลายเป็นว่าคุณก็จะไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ดังนั้นการตั้งเป้าหมายที่ดีครับที่กูรูเขาแนะนำมาก็ไม่ควรจะตั้งให้มันเกิน หนึ่งถึงสาม เท่าอย่างเช่นนะครับสมมติตัวแทนของคุณเนี่ยหรือว่าตัวคุณเองมีความเชื่อว่าคุณน่าจะขายได้สักปีละหนึ่งล้านเก็บเบี้ยได้สักหนึ่งล้านคุณก็คูณสองหรือว่าคูณสามไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นว่าถ้างั้นตั้งเป้าไปสมมติคุณเชื่อว่าตัวเองเนี่ยทำได้หนึ่งล้านแน่ๆคุณก็คูณสองเป็นสองล้านหรือถ้าคุณคิดใหญ่ได้มากกว่านั้นก็คูณสามไปอาจจะตั้งเป้าเป็นสามล้านบาทเป็นต้นตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า self motivation ก็คือการสร้างแรงจูงใจในตัวเองในข้อนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าตัวแทนที่ล้มเหลวส่วนใหญ่ก็คือนี่แหละครับไม่กล้าคิดใหญ่ครับไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้เกิด self doubt หรือว่าการสงสัยในตัวเองเกิดการดูถูกตัวเองนะครับพี่น้องตัวแทนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับผมต้องบอกกับพี่น้องว่าอย่าดูถูกตัวเองครับเพราะว่ามีคนอื่นทำหน้าที่นี้แทนคุณอยู่แล้วครับคนอื่นเนี่ยเขาก็ดูถูกเราอยู่แล้วถูกไหมทำไมจะต้องมาซ้ำเติมตัวเองด้วยการดูถูกตัวเองล่ะครับเอาใหม่ครับหันมาสร้างความเชื่อมั่นครับมาค่อยๆสำรวจครับเข้าสู่สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณเนี่ยเห็นความเป็นไปได้ครับวิธีการแก้ไขความล้มเหลวในข้อที่สี่ก็คือความที่ไม่กล้าคิดใหญ่ฝันใหญ่ให้คุณไปสมาคมกับคนที่คิดใหญ่ฝันใหญ่และมีการลงมือทำจริงๆไม่ใช่เอาแต่คิดแล้วก็ไปสมาคมกับคนที่เขาทำได้จริงครับมีผลงานจริงๆครับเอาตัวเองเข้าไปสู่บรรยากาศการทำงานเข้าไปถามเลยโอ้โหทำยังไงเนี่ยคุณถึงทำเบี้ยได้คุณเก่งจังเลยนะครับและติดตามฝึกฝนและพัฒนาตัวเองก็จะทำให้คุณเนี่ยค่อยๆมีความมั่นใจมีความมั่นใจแล้วคุณเองนะครับก็จะทำได้ในวันหนึ่งครับสาเหตุของความล้มเหลวข้อที่ห้าขาด mindset ของการเป็นผู้ให้ครับมีคำพูดของปรมาจารย์นักขายนะครับเอลเมอร์วิลเลอร์บอกว่า people can detect your earnest sincerity แปลว่าคนนะครับจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่ซื่อสัตย์ของคุณในการทำงานประกันชีวิตนะครับทัศนคติของการเป็นผู้ให้เนี่ยเป็นความสำคัญผมใช้คำว่าเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันหมายถึงองค์รวมทั้งหมดของความคิดคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ครับ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีความคิดเสมอตลอดเวลาว่าคุณทำงานนี้เนี่ยเพราะว่าคุณต้องการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า แดนล็อกเองนะครับก็พูดประโยคนี้ครับ Don't chase money chase problem ก็คืออย่าไล่ล่าเงินให้ไล่ล่าปัญหา คำพูดนี้สั้นๆนะครับ แต่หมายรวมถึง mindset ที่สุดยอดของนักขายเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามี mindset ของการเป็นผู้ให้ ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าเวลาที่คุณออกไปหาลูกค้าจากคำพูดของเอลเมอร์วิลเลอร์เมื่อสักครู่เห็นไหมครับ คนสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่ซื่อสัตย์ถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีความจริงใจในการช่วยแก้ปัญหาจริงๆ คำพูดการแสดงออกของคุณเนี่ยลูกค้าก็จะสัมผัสได้เช่นกันว่าคุณมาเพื่อช่วยเหลือเขา เมื่อคนสัมผัสได้จริงๆว่าคุณเนี่ยมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาจริงๆ ใจเขาจะเปิด หูก็จะเปิด เวลาคุณนำเสนอหรืออธิบายวิธีแก้ปัญหา เขาจะรับฟังคุณ แล้วก็ยอมรับคุณในที่สุดครับ แต่ทีนี้ตัวแทนหลายคนที่ล้มเหลวในข้อห้าเนื่องจากอะไรครับ คุณเคยได้ยินไหมครับ ตัวแทนหลายคนไม่ผิดนะที่เขาจะพูดอย่างนั้น เพียงแต่ว่าการที่เขาพูดอย่างนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญตัวเขาก่อน อย่างเช่น โอ้เดือนนี้ยังขายไม่ได้เลย ไม่มียอดเลยเนี่ยยังขายไม่ได้เลย บ้านก็ต้องผ่อน รถก็ต้องผ่อน ก็ไม่ผิดถูกไหมมันก็ไม่ผิดที่คุณคิดอย่างนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับว่าพอคุณมี mindset เรื่องนี้ก่อนเนี่ยนั่นแปลว่าคุณทำงานนี้เพื่อกำลังแก้ปัญหาตัวเอง ผมเองนะครับตอนช่วงเริ่มต้นทำงานประกันชีวิต ผมก็มีหนี้สินนะครับ คุณแม่มีหนี้สิน สามสิบ ล้านด้วยกัน เป็นหนี้สินที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง แล้วเราก็เจ๊งธุรกิจมา ผมเองก็มีหนี้สินครับแต่เวลาเราไปหาลูกค้ายังไงเสียเราต้องวางปัญหานี้ไว้หน้าบ้าน ก็เปรียบเสมือนถ้าปัญหาเนี่ยเหมือนลูกเราเล็กๆเนี่ยอายุประมาณสักขวบหนึ่งร้องไห้กระจองงอแงเนี่ยเราจำเป็นต้องวางปัญหาหรือว่าวางเขาไว้หน้าบ้านลูกค้าก่อนบอกเดี๋ยวใจเย็นขอพ่อไปทำงานก่อน ขอไปคุยกับลูกค้าก่อนพอคุณเข้าไปคุยกับลูกค้า คุณต้องลืมปัญหาก่อน แล้วช่วยลูกค้านะครับแก้ปัญหา หากคุณช่วยคนแก้ปัญหาอย่างจริงใจในที่สุดปัญหาของคุณเองนั่นแหละครับก็จะคลี่คลายครับ และที่สำคัญครับทัศนคติของการเป็นผู้ให้เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของงานขาย มันช่วยในเรื่องของการดึงดูดคนดีๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในที่ทำงาน หัวหน้าคุณ หรือว่าตัวแทนที่คุณรีคูดมา ถ้าเกิดวันนี้คุณมีจิตใจแห่งการเป็นผู้ให้ คุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาครับ เพราะว่าคนจะสัมผัสได้ การให้ในที่นี้นะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้เงินการให้สิ่งของ การให้มีหลายรูปแบบครับ เช่น การให้คำพูดดีๆ การให้ความรู้สึกดีๆต่อคนอื่น การให้ความรู้ที่มีประโยชน์ นั่นก็ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันครับ เมื่อคุณมีจิตใจของการเป็นผู้ให้สารตั้งต้นในชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อ เป็นผู้ให้ทำให้คนอื่นมีความสุข และเมื่อนั้นแหละครับ คนดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณ และนั่นก็คือ ห้า สาเหตุแห่งความล้มเหลวของตัวแทนประกันชีวิต ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยปรับ mindset นะครับ ใครที่กำลังมีปัญหา ห้า ข้อนี้นะครับ รีบแก้ไขโดยด่วนครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้พลิกชีวิตครับ กลับมาทำงานประกันชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ทำให้คุณมี mindset ที่แข็งแกร่ง และบรรลุเป้าหมายในธุรกิจทุกประการครับ ขอบคุณครับ ผมยังมีเทคนิคดีๆอีกมากมายนะครับ ในหนังสือที่ผมเขียนไว้ด้วยกันทั้งหมด สี่ เล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งเนี่ยชื่อว่าบทขายไอเดียเงินล้าน อันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีการขาย วันนี้เนี่ยคุณไปหาลูกค้าคุณอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะเริ่มต้นพูดกับลูกค้าอย่างไรนะครับ ในหนังสือเล่มนี้มีไอเดียถึง สามสิบ กว่าบท ให้คุณพูดกับลูกค้าได้ เวลานึกอะไรไม่ออกครับ อ่านตามบทเลยนะครับ เล่มที่สอง เล่มที่สามเนี่ยชื่อบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มหนึ่งเล่มสอง ทั้งสองเล่มนี้นะครับจะรวบรวมข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยเป็นข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่น ไม่มีเงินไม่เชื่อเรื่องประกันชีวิต มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว มีประกันเยอะแล้ว ไม่อยากซื้อเพิ่ม ตอนนี้สถานการณ์โควิด อยากเก็บเงินสดไว้ก่อน อะไรทำนองนี้นะครับ มีเยอะมากนะครับ ใน สอง เล่มนี้ และเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่สี่ครับ เป็นเรื่องของพี่เจฟ ไขปัญหางานขาย ในเล่มนี้นะครับ จะรวบรวมปัญหาที่ตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ถามผมเข้ามาตลอดระยะเวลา สอง ปีกว่าๆนะครับ ที่เราเปิดเพจ แล้วก็ในเล่มนี้มีของแถมพิเศษด้วยคือบทโทรทำนัดครับ ใครที่รู้สึกว่าการโทรทำนัดแหมยังมีปัญหานะครับ ก็แนะนำเล่มนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ สี่ เล่มนี้นะครับ เป็นคัมภีร์นักขาย นักขายหลายคนนะครับ ที่ซื้อหนังสือไปอ่านนะครับ แล้วก็นำไปใช้ประสบผลสำเร็จมากมาย หลายคนเก็บเบี้ยแสน หรือเก็บเบี้ยล้านทุนประกันช่วยเขาเก็บมาแล้วนะครับ ผมหวังว่าหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับ ก็จะช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้ครับ